นั่นไง
อ้อมมันเรื่อยๆครับ ไอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเธอมันหลุก ลงเสื้อลงผ้า ไปแล้วพอแล้ว ดูสภาพตากล้องเราเลยครับคือแล้วตอนนี้คือตากล้องของเราแบบว่า ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เรามารับตากล้องครับ มารับที่สุวรรณภูมิเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปนะครับ ขับรถไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ เพื่อไปทำภารกิจแย่ไข่มดแดงครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่จังหวัด อุดรธานีนะครับผม เราก็จะมาแวะกินส้มตำร้านที่เป็นร้านที่ดังที่สุดที่จังหวัดอุดรธานี เลี่ยงไม่ได้เลยคือร้านนี้ครับ เจ๊ไก่อุดรครับผมมานี่ตามมา อันนี้คือแบบว่าสั่งมากินแบบเบาๆนะครับแบบเป็นออเดิร์ฟนะครับแบบก็นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะมากครับจานเล็กๆเองฮะ หิว ซากประวัติศาสตร์ของอาหารเมื่อสักครู่นี้ครับที่เรา กินไปคือไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับก็กินเล่นๆนะครับกินเล่นๆชิวๆก็รสชาติถามว่า1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ เอาไปสัก 7.5 แล้วกัน โอเคนะ Welcome to
หนองคาย
มันจะเงอะได้ไงมันเป็นยอยักษ์
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่จังหวัดหนองคายอย่างเป็นทางการนะครับผมนี่ก็เป็นซุ้มประตูที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดหนองคายมากเลยใครมาก็ต้องแบบว่ามาถ่ายรูปตรงนี้เพราะว่าพญานาคตรงนี้สวยมา
ไม่มีใครมาถ่ายรูปเรา
ก เรา เดอะบัวรีสอร์ทคือบ้านของคุณบัวนั่นเองครับคุณบัวเซอร์ไพรส์ก็คือเมื่อกี้คุณบัวโทรมาว่าถึงไหนแล้วเราบอกว่าเราจะเซอร์ไพรส์คุณบัวคือเราจะมาโดยที่ไม่บอกคุณบัวปรากฏว่าคุณบัวไม่อยู่บ้านจ้าเซอร์ไพรส์สุด รอเข้าบ้านครับ ถึงปุ๊บก็แบบว่าเยอะแยะไปหมดเลย มีแบบมะม่วงนะครับผม
แต่ทุเรียนยังไม่ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นผลไม้ทานเล่นตามฤดูกาลนะครับกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อ้วนนะครับอันนี้ก็เต็มที่เลยพอมาถึงบ้านเขาก็ต้อนรับอย่างดีมีแบบน้ำผึ้งมีมะม่วงพันธุ์ต่างประเทศก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับกินก่อนนะครับผมมันจะเป็นการน่าเกลียดไหมกับการกินที่แบบ อืม อืมอันนี้ดีสุดเลย <laughs> อร่อยครับ บ๊ายบาย
The next day.
นี่เราจะไป <laughs> วันนี้เราตื่นมาแต่เช้าเลยครับ ไปแหย่ไข่มดแดงกันครับ พอลงรถ <laughs> อย่าถ่ายไป มีคนวางระเบิดมาซ่อนหอยน่าเกลียดมากเลย <laughs> เช้านี้เราก็จะไปแหย่ไข่มดแดงแล้วก็มีอุปกรณ์มีถังใส่น้ำนะครับ แล้วก็มีในนี้ก็จะเป็นแบบ ตะเกาะประมาณอันนี้ครับที่เอาไว้เขย่าไข่มดแดงครับ แล้วก็ลงรถมาก็แบบโดนมดกัดเลยครับผมวันนี้จะมาแบบว่าเอาไข่มดแดงโดนมดคันไฟกัดอุ้ยคันอ่ะ นี่ครับ อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างอยู่กับเราหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ตามมาไหวๆเดี๋ยวไม่ได้กินหรอกไข่มดแดง มาในป่า เพื่อจะแหย่ไข่มดแดง
พร้อมอะไร พร้อมแย่ยังไม่พร้อม มันลังนั่นน่ะ
ดูหน้าด้วยไหนนะโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วครับเห็นไหม เห็นไข่ไหมนั่นนั่นนั่นคือประเด็นคือว่าเดี๋ยวพอแหย่ไข่มดแดงก็จะได้มะม่วงกลับบ้านไปกินด้วย <laughs> อันนี้ครับคือเดี๋ยวเราจะให้รังมดเนี่ยนะครับมันอยู่ในนี้ครับผมแล้วก็เอาตรงนี้คล้องไว้ที่ปลายไม้ครับผม แล้วเราก็ขึ้นไปเห็นรังมดแดงแล้วก็เขย่าเขย่าเหยาเหยาเหยา ให้มันร่วงลงมา
เนี่ยเราเจอแล้วรังมดแดงนะ
แข้งขาบวม
มันแหย่ยากไหมแม่
แย่ไม่ยากแต่มันกัดเจ็บ
มันไม่มีทางอื่นหรอครับ ฉันหาเรื่องแล้วดูทาง ดูทาง คืองานนี้มีแต่แบบว่าเดินไปข้างหน้าเลยครับไม่มีสิทธิ์กลับหลังเด็ดขาด แล้วดูแบบว่า professional เขาใส่หมวกใส่เสื้อโอ๊ยอะไรนี่ ในแต่ละรังที่แม่ดูอยู่นะครับแม่จะรู้ว่ารังไหนเนี่ยมันมีไข่ที่เป็นเป้งๆแล้วก็รังไหนที่มันมีแบบเป็นตัวเล็กๆแล้วก็มีมดเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับอันนั้นคืออันนั้นตรงต้นมะม่วงต้นนู้นนะครับได้อยู่แต่ว่า มันไม่สวยครับไข่ไม่สวย นี่ครับ ทางไปหาไข่สวย ตอนนี้ผมกำลังแบบว่ามีความรู้สึกว่าลังเลกับการที่ จะต้องเดินไปตรงนู้นตอนที่แม่ทำเนี่ยครับ แล้วก็แบบ ดูชุดแม่ครับดูชุดแม่เห็นไหมครับหมวกพร้อมเสื้อพร้อมและที่สำคัญคือนางใส่รองกางเกงขายาวแล้วก็ใส่รองเท้าบูทขึ้นมาครึ่งแข้งครับแต่เรา <laughs> ชิลมากเราชิลมากรวดดูไหม ว่าเราสามารถเดินได้ไหม แต่เรากลัวมันจะโดนตอตำ อันนี้สภาพทางที่คุณบัวทำทางแล้วเมื่อกี้คือเราไม่ได้ให้ดูก่อนตอนแรกที่ยังไม่ทางยังไม่เสร็จนะครับ คือกว่าเนี่ยเห็นไหมทำไมถึงว่าเวลาเขาขายตามข้างทางอะครับ แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย50 บาท คือดูสิครับ กว่าเกษตรกรสักหนึ่งราย หรือกว่าคนที่เขาแหย่ไข่มดแดงสักหนึ่งราย เขาจะได้ไข่มดแดงแค่เนี้ยไปขายให้คุณเนี่ย50 บาทเนี่ย มันยากแค่ไหนคุณดูทางครับ เข้ามานี่ครับมา ตามมา สรรหาดีนัก เห็นไหมฮะ ตรงนี้คือมันเป็นป่ารกมาก แล้วก็ถางเข้าไปครับ ถางเข้าไป ถางเข้ามา ปาด เป็นตาย่านเด้ ตอนนี้คือผมอยากให้คุณเห็นหน้าตากล้องผมมากเลยครับ คือ มือนิ่งครับ แต่หน้าตากล้องผมแบบว่า ฉันกลัวงู ฉันกลัวงู ฉันจะเจออะไรหรือเปล่า สมน้ำหน้า อยากหาเรื่อง เราก็เดินตามคุณบัวมาครับ เออเฮ็ดเป็นอยู่เด้อ เฮ็ดเป็นอยู่เด้อ
ถ้าไปเจอรังใหญ่ๆคุ้มเลยนะ
คือรังมดใช่ไหมไม่ใช่รังงู
อ๋อโอ้งูไม่มีหรอกเจ้าที่ ต่างคนต่างอยู่ ไปเข้าไป
ขอไข่หน่อยนะ
ไข่ มันจะอยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ นั่นไง นู่นน่ะลูกเต็มเลยนั่นน่ะ
อู้ใช่รังเบ้อเร่อเลย
เออทาง
อย่างน้อยเดี๋ยวดูครับดูครับดูหนทาง คือป่าทั้งนั้นแล้วเราก็ถางมาจนแบบ
คือที่สวน ถ้าเราไม่แย่ที่นี่เราไม่ทันเขา
มาเลยเอาของมา เอาที่แหย่มา
เอาไม้กับเอาตะกร้ามา
เอาไม้กับตะกร้า เนี่ยหลังขวามือแม่ก็ใหญ่เห็นไหมนี่
ไหน
นี่
ไหนโอ้แม่ไม่เห็น <laughs>
นี่ เบลเลอร์เลยนั่น
ไม่ขำ นี่แหละนี่แหละของดี
ใหญ่มากครับรังนี้ครับ ส่องขึ้นไปครับ เห็นไหมฮะเห็นรังนั้นไหม รังนั้นนะรังนั้น รังนั้นรังนั้นรังนั้นคือใหญ่มาก ใหญ่มาก เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ ไข่กลับไปเท่าไหร่ คือเราจะไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นการหากินนะครับหาอยู่หากินวิถีของชุมชนนะครับที่จะหาไข่มดแดงแบบนี้เอาไปสร้างรายได้เป็นอาชีพให้กับ คนในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็มันเป็นอาชีพที่หนึ่งไม่ต้องลงทุนลงแรงอย่างเดียว
ลงแรง
ลงแรงอย่างเดียวคือเราไม่ต้องเสียเงินแต่คือตรงนี้ก็เป็นแบบ รายได้ซึ่งค่อนข้างดีเลยทีเดียว
มันโดนน้ำ
อันนี้ครับวิธีการทำให้มดมันกัดเราน้อยลงก็เอาไปชุบน้ำครับ จุ่มมันเข้าไป
ที่จริงนะแม่เอาจุ่มน้ำเลยนะเพราะว่าเวลาเทนะมดจะได้ไม่
จุ่มมันเข้าไปครับ เสร็จแล้วมันก็เปียกน้ำครับ
มันก็เปียก
อันนี้ไงเรามีแง้มแง้มอยู่ปลายไม้ แล้วเราก็เอา เหล็ก พัน
ได้ไหม
ท้าหน้าตา เหงื่อออกเต็มหน้า <laughs> เหงื่อเต็มหน้าเลย คือตอนนี้
ขึ้นถ่ายข้างบน
professional จะไม่ให้เราแหย่เพราะว่ากลัวจะเสียแบบว่าไข่มดแดงครับ
เออไข่จะร่วงทิ้ง
professional จะแหย่เองนะครับ เราแค่มาแบบพิธีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอันนั้นครับเขาเอาไม้แหย่เข้าไปในรังเห็นไหมครับ อ๋อ วิธีการคือ
เอาดูทีนี้มันร่วงมาเห็นไหม
แหย่รังมันให้รังมันแตกออกมา
ได้ไหมลูก
ได้ครับได้ครับ แหย่ให้รังมันแตกออกมาครับ
อ่ะ
แล้วเราก็เขย่า
เห็นไหมไข่มัน เนี่ยไข่มันเห็นไหม
อ๋อไข่เป้ง ไข่เป้ง
ลูกอ่อนมันโห
โอ้โหเต็มเลยครับ มันร่วงมาใน อ๋อ ค่อยๆเคาะที่ไม้ครับ แรงไม่ได้นะครับ ต้องทำค่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้องประดิษฐ์ประดอยนิดนึง
เออใช่
อ๋อ นี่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  นี่ครับเขย่าเขย่าเบาเบา เบาเบา เบาเบาๆอ๋อแล้ว
คุ้มไหมลูกคุ้มไหม
โอ้คุ้มฮะ ตอนนี้คือเราเริ่มจะ เห็นแล้วครับว่ามันจะมีไข่ นี่อันนี้เห็นแล้วครับว่ามันจะมีไข่ตกเข้ามา ในถุงรีบพลาสติกสีฟ้าเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยครับผม แล้วก็ในนี้จะมีตัวอยู่ด้วย บางพื้นที่นะครับเขาก็จะกินตัวมันด้วยครับ กินตัวมันด้วย กินไข่มันด้วยครับ แต่วันนี้เราต้องการที่จะกินแต่ไข่เพียวๆ เพราะว่าวันนั้นเราสัมภาษณ์กันบนรถมาคือบอกว่าทำไมเราไม่เอาตัวมันไปด้วย ก็คือได้คำตอบจากแม่ว่าการเอาตัวมันไปด้วยเนี่ยเราจะได้กินมันหน้าเดียว เห็นไหม
อ่าเห็น
โอ้ไข่ไหลออกมาเต็ม โอ้ คือเทคนิคก็คือต้องทำให้รังเขาเปิดครับ พอรังเขาเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไข่มันก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็ต้องค่อยๆเคาะเคาะทีละน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราเคาะแรงเนี่ยครับ
มันจะกระเด็น
มันจะกระเด็นออก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มา
เหนื่อยเหนื่อย้
โอ
แต่ยังไม่เคยไม่เคย
โอ้
ทำไมแม่ไม่ไปซื้อกินเอา
ซื้อกินน่ะนิดเดียวมันไม่อร่อยแม่น่ะ
มันแพง อันนี้คือมันเป็นวิถี
ความสุขทางใจของแม่
ใช่ นี่คือความสุขของเขา
ซื้อกินน่ะมันซื้อกินได้แต่อยากแย่ชอบ
เธอเข้าใจไหม
มันดูลำบาก
มันชอบ
ฮะ
มันลำบากมาก
เขาไม่ลำบากคือลำบากคือคน
รู้แม่รู้ว่าลำบาก
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เหนื่อยให้
คนลำบากคือคนถ่ายเฉยๆครับ แต่คนแหย่นี่คือสนุกมากครับ ความสนุกของคนแหย่ไข่มดแดง
ถึงจะเหนื่อยเขาก็ชอบจะเจอรังนึงมันเหนื่อยแทบตาย
ไปตรงต้นมะม่วงต่อ
เพราะมะม่วงมันไม่สวยงามเท่าอันนี้ มันเป็นผสม
อุ้ยแม่ยอดนู้นก็มีเนี่ยสองรังเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไหน
นู่น
ไหน
ยอดนั่นน่ะ ยอดสะเดา
โอ้ย
แต่อย่าไปเลย
อยากได้จัง
พอแล้ว
โอ้ย
เก็บไว้ปีหน้า
โอ้ย
ที่บ้านก็ยังมีอีกเยอะ <laughs> คืออารมณ์ครูเรา
โอ้ยคิดอย่างนั้นอีกแล้ว
เหนื่อย
แต่ว่าแม่เหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วหูกว้างๆเนี่ย สบายเลย
หมดแล้ว
ยังร่วงอยู่เลย เนาะ เอา
โอ้มันไม่ได้ง่ายๆนะครับเนี่ยกว่าจะเอาไม้แหย่เข้าไปในรัง
เอา
ไม่มีแล้ว
นี่แหละใจร้อนไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้กินตั้งใจเย็นๆ ไป ไป ไปทีนี้พอ
หมดกา เคาะมันเรื่อยๆครับ
นั่นแหละไปจุ่มลงในสระไปเดินไป
เคาะให้ไหมไหนสาแม่
นี่แหละอยู่ข้างๆเนี่ย
ไป
ไป
อุ้ย
เดินลงไปหาพ่อมันไป
อันนี้คือเราเอาน้ำพรมนะครับเพื่อไม่ให้มดมันไต่มาครับ
มันกัดเราเยอะ
เพื่อไม่ให้มันกัดเราเยอะครับผมแล้วเราก็ สิ่งที่เราทำคือเท
นี่ แม่เท
โอ้ มันเป็นไข่เยอะมากเลยครับ
จับไว้จับไม้ไว้
เยอะมาก
จับเอาลงเอาวางลงวางลงเออ
โอ้ดูกรรมวิธีมันไม่ได้ง่ายๆนะครับเราต้องเสี่ยงกับการโดนมดกัด เยอะเลยทีเดียว แล้ว สิ่งที่เราได้มาครับ ในตะกร้า คือบริเวณนี้ถ่ายมดเต็มเลย
โอ้โหแม่หมด
มดเต็มเลย ในนี้ก็จะมีแบบ โอ้ ดูที่มือแม่ดูที่มือแม่มาดูมือดูมือดูมือ มดเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็คือบนเสื้อบนผ้า มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งเฉ่งตุ้งเฉ่ง
ให้ร้อนๆนะ แล้วมีอีกรังนึงแม่เหลือไว้แม่ต้องไปแหย่ไม่งั้นแม่นอนไม่หลับ ไปเอาอยู่ต้นนี้ก่อน
แม่มันขึ้นคอหมดแล้วนะ
ก็มาเอาออกให้แม่สิ เร็วมาปัดออกมาเอาออกมาดึงออก
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะคุณบัว
แม่มาลำบากขนาดนี้เหรอ
แม่ถึงบอกกล้องมันลำบาก
แม่เอาถุงมือแม่ปัดไป
อ๋อมันลำบากมาก
แม่ไม่ต้องมาจัดที่คอเพราะถุงมือแม่มันมีที่มด โอ้ ก็ ไม่เจ็บ
วางไว้นั่นแหละถังนะ
นี่ครับแม่เป้งเต็มเลย อันนี้ที่เราเห็นนี่คือมันจะมีทั้งไข่ ทั้งตัวมดแดงนะครับแล้วก็นี่ครับแม่เป้งนะครับแม่เป้งนี่คือส่วนใหญ่คนอีสานเขาก็จะไปคั่วครับ
รังนั้นน่ะ
ดูสภาพตากล้องเรานะครับคือตอนนี้คือตากล้องของเราแบบว่า หลังจากที่เดินถ่ายสวยๆแล้วครับที่ดูตากล้องครับไม่ไหวแล้ว
แม่ทำอะไร
แม่ฉี่
โอ้โห
จะได้กินนะครับมันคือทรมานมากไม่ใช่แบบว่าได้มาง่ายๆแล้วที่คุณเห็น50 บาทคือแบบว่ามันน้อยเราคิดว่าอุ้ยทำไมมันน้อยจังเลยตั้ง50 บาทคือให้เขาไปเถอะครับให้เขาไปเถอะครับให้เขาไปเถอะครับผมบอกเลย50 บาทครับกว่าจะได้กินโอ้ ขณะนี้คือเสร็จจากภารกิจแผนกล้องไปตรงนู้นนิดนึงภารกิจตรงนู้นครับเมื่อกี้เราเข้าไปเห็นไหมครับต้นไม้สูงๆนะครับโซนนั้นเราเข้าไปมาครับแล้วคราวนี้เราออกมาแล้วแล้วคราวนี้เราจะเหลือนี่ครับมันจะมีอยู่ต้นมะม่วงนี่ครับ 2-3 หลังนี่ครับเราเสร็จจากต้นมะม่วง 2-3 หลังที่เราจะกลับบ้านกันแล้วครับไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็เดินกลับมาก็จะเห็นว่าก็จะได้ไข่มาอีกจำนวนหนึ่งนะครับผมแต่ก็แบบ เราต้องเคาะตลอดครับคือการเคาะนี่ทำให้คือเดี๋ยวมันจะไต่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 มานี่ครับพอมันจะมาไม่ถึงเราครับเราเคาะให้มันร่วงก่อนครับแม่เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยปกติเขาจะใส่แป้งนะมดจะไม่ได้กัดแต่ว่ามดมันจะตายหมด
อ๋อ อ๋อ เห็นไหมกว่าจะได้กิน
เออเราจะได้กินครั้งเดียว
ถามแม่ว่าทำไมถึงไม่ไปซื้อกินครับมันแบบง่ายดีครับ
มันได้น้อยด้วย
มันได้น้อย
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เออ
มันไม่ได้ feeling ของการที่
และเราอย่างนี้เราได้กินสดๆด้วย
ใช่ไม่ได้ feeling ของการมาแหย่ไข่มดแดงด้วย กรรมวิธียิ่งยากมันทำให้อาหารยิ่งอร่อยครับ ถูกไหม ใช่กว่าจะได้มายิ่งกลับไปกินนะอร่อยมากบอกเลย
เขาเรียกว่าสุขทางใจนะลูก
นั่นไง
สุขทางใจ
นั่นไงประเด็นคือสุขทางใจ แต่ตอนนี้คือจะสุกแล้วครับแดดเริ่มร้อนแล้วไปละ
เอาตัวมดออกแยกไข่แยกตัวแยกแม่เป้งนะครับผมก็เนี่ยเราจะได้ไข่อย่างนี้แต่ตัวมันก็คือเดี๋ยวมันก็กลับไปคืนสู่ธรรมชาติครับก็ไปสร้างรังใหม่ให้ตัวไปจับที่น่ากินมาก
อันนี้คือแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแล้วเราก็ใส่ปลาเข้าไปด้วยครับผม
ปลาแม่น้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขงครับผม
เนื้ออ่อน
เป็นตาแซ่บ
ปลาเนื้ออ่อน
ครับผม วันนี้ที่เราไปบากบั่นฟันฝ่านะครับยอดไม้มาเราก็ได้อาหารชั้นสูงมาหลายอย่างเลยนะครับก็จะเป็นลาบไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ต้มปลาใส่ไข่มดแดงนะครับแล้วก็ไข่เจียวไข่มดแดงนะครับก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันครับให้สมกับความเหนื่อยยากที่เราไปปีนต้นไม้มา <laughs> อร่อยอ่ะ
โอเค
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Paigun1day นะครับ อร่อยมาก
ภาษาอีสาน มันหมดแล้วไหม ภาษาอีสาน
ก็มันยังอร่อยอยู่อ่ะ
กินจนเกลี้ยง
ดูสิเนี่ย ดีอ่ะ